ดูพระง่ายๆสไตล์เมย์คลิปนี้นะคะ จะเป็นเหรียญหล่อชินราชหลวงพ่อโมวัดสามจีนค่ะ เนื้อชินตะกั่ว เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะคะ
ชินราชหลวงพ่อโมรุ่นนี้จะสร้างด้วยวิธีการหล่อ ใบหน้าจะใหญ่และมีความอวบอิ่ม ที่ฐานบัวจะมีการเก็บรายละเอียดที่ดีนะคะ และต้องมีความคมชัดลึก ด้านหลังบางองค์จะมีรอยจานนะคะ ซึ่งจะมีค่านิยมมากกว่าแบบที่ไม่มีรอยจาน และจุดที่ใช้แยกเก๊แท้ได้เลยก็คือเส้นขนานสองเส้นนี้ค่ะ มากน้อยก็ต้องมีนะคะ นี่คือตัวบล็อกบนที่เอาไว้เทน้ำตะกั่ว ที่สำคัญก็คือบางองค์ถ้าเกิดว่าเทน้ำตะกั่วน้อยเกินไป ก็จะเกิดเป็นฟองอากาศเป็นหลุมๆแบบนี้นะคะ แต่ถ้าบางองค์เทน้ำตะกั่วมากเกินไป จะขึ้นเป็นสันเหลี่ยมค่ะ และหลังจากที่พระมีการเซตตัวแล้วนะคะ ก็จะมีการตะไบแต่งค่ะ และพื้นหลังเหรียญก็ห้ามบวมนะคะ เพราะว่าเป็นการหล่อแบบโบราณด้วย เนื่องจากเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญหล่อนะคะ ก็จะมีลักษณะการหล่อและขอบด้านข้างก็จะบางค่ะ ถ้าเกิดว่าเจอเป็นตัวตัดปั๊มหนาแบบนี้นะคะ ก็วางได้เลยค่ะ และถ้าเจอเหรียญด้านหลังเป็นแบบนี้ก็วางได้เลยเหมือนกันนะคะ จบแล้วนะคะ วิธีการดูพระรุ่นนี้แบบง่ายๆสไตล์เมย์นะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนได้นะคะ